ครับท่านผู้ชม วันนี้มา ขนข้าวขึ้นรถครับบ้านนาประกิต เอารถพี่งาครับมาขนครับ ส่วนข้าวขนข้าวขึ้นรถ ทั้งไปขายทั้งไปไว้กินครับ ถอยมาเลยถอยมาเลย พอแล้วพอแล้ว ยังแห้งตัว งามปานนี้บ่ใส่ปุ๋ยนาน้องมุน แต่เข้างามขนาด เออปุ๋ยก็บ่ใส่ ครับท่านผู้ชม วันนี้มา ขนข้าวขึ้นรถครับบ้านนาประกิต เอารถพี่งาครับมาขนครับ ส่วนข้าวขนข้าวขึ้นรถ ทั้งไปขายทั้งไปไว้กินครับ ถอยมาเลยถอยมาเลย โอ้ พอแล้วพอแล้ว วันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลย โอ้โห บอกนึกว่ามันแตกนะ เสียงโซ่ เลย ว้าว ยังแห้งตัวนึกว่ามันแตกสนุก นึกว่าถุงมันแตก โซ่ สว่าง ตาเลย ตกใจหมด แล้วข้าวปี เหลือแต่ข้าวนาปังเนาะบัดนี้ อันนี้สิบสามแกนเนาะ สิบสามแกนสิบสองสิบสามสิบหกสิบหก นาปันนี่พอใส่ปุ๋ยนาลุงมูล ได้เข้างามขนาด เออปุ๋ยก็บ่ใส่
ใส่อ่ะ
อู้หญ้านานี่หญ้าแน่นอนเนี่ยปุ๋ยบ่ใส่
ปุ๋ยนี่เม็ดมันเหมาะนะ
เออเม็ดเหมาะเม็ดงามฮะปุ๋ย บ่ใส่ซากแกนเลย หญ้านาบ่ใส่ปุ๋ยครับนาปันนี่ ได้เข้านักก็เพิ่นอีก <laughs> ไปไปพุ่นเลยครับ ไปลุย ลุยเลยลุยเลย เอารถไปครับครับลากเข่าคนเข่านี่ เหลืออีกสิบสองแกน สิบสองถุงครับ คนไปแล้วสิบสามถุง แล้วก็ถอยมาเอานี้ <laughs> เดี๋ยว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  ติดแล้วรถติดแล้วรถติดแล้ว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันนั่น มันฟรีแล้วฟรีแล้ว ฟรีแล้วฟรีแล้ว
ก็น่าหาเราอ่ะ
<laughs> รถขำแล้วรถขำแล้ว
ก็ไปไหนก็เนี่ยเอาหัวปุ่งมาแล้วก้นจำไม่กะ
นั่นเนี่ย
ว่า
เออเพ่นี่เนาะเออแต่เฮ้ย โอ้กันพอพูดว่า
เอาหน้าปุ่งมาแล้วหอยคนจำไก่กะ
ถอยวะ ถอยถอยมา
อายว่ามันล่ำมาไม่ได้ เดี๋ยวผม
กับรอนตรงนั้น
อยู่ได้หวะ
ได้ได้ได้
พัดละ
ยัดเลยครับ
ถอยเนาะ
ถอย ถ้าถอยมาได้นี่เสียกมาน้ำบอกที่มัดใช้แว่น มัดใช้แว่น
แต่ลืมพูดเพ่
กับรอนตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าไปอยู่หุ่นบติดเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ ถ้าถอยหุ่นบติดเนาะ เพราะว่าใส่น่ะไฟปั๊บปั๊บไป เอาแล้วรถติดแล้วรถติดลมแล้ว ท่านผู้ชมรถติดลมแล้วครับ ก็นึกว่าตั้งบ่เอาก็สนุกมัน มองนั้นตั้งบ่เอา เพิ่นเห็นกองพุ่น ไว้แล้วครับพี่น้อง โอ้รถขึ้นก่อน มาสวนข้าวต่อ อีข้าวน้อยขึ้นไม่ได้แล้ว ผู้กองนี่ส่งมา ไหลกอง เอามาใส่ถุงมือข้างกันมือหลอกเหรอ มันไปหากับเนี่ยถุงเนี่ยเกียดสี บาดละ
ไอ้นี่คือว่าหกสิบบาท
แถวถ้าตามสายตาเนี่ยเกินห้าสิบห้าสามสิบสองสามสาม
เออ
เป็นว่าแถวนี่แถวอ่ะเออติ๊ก เอออีกอะเนาะ
อืม
รุ่นนี้กินเหล้า
มากินกับมากินเนี่ย มากินกับมาเงืดเนาะลุงมูลเนาะเหล้านี่เนาะ เข้ามาจะได้จ้างคือลุงมูลเนี่ยเหล้าเนาะ สบายใจ
ย่างคือ
โอ้ขนาดลุงมูลเรื่องย่างเลยเนาะ
กับรถก็ย่างได้แล้วย่างได้ไปสามเดือนมันยังย่างได้
สี่เดือนผมสี่เดือน
นั่นกะ
อ่ะ
ยังย่างได้เนาะ
สี่เดือนเต็มๆเลย บ่ บ่เบี้ยวสักวันเลย
อืม มันเป็นตุนเนี่ย
อืม
มันเป็น มันก็จะถึงว่านายร้อนเนี่ยยังเอาตัวเอง
หนึ่งมิถุนาเนาะ
อืม
ไปเลยผู้ใดสิว่าในกระชังถึงบ่อยาก
อย่างให้ยังอย่างตลอดครับ
มันถึงอู้จังซี่ไผก็ได้
แบบนี้กะ
อย่างได้ตั้งสามสี่เดือนเนี่ย
เนาะ
หัดเล่าไว้อย่างนั้น
ยัง
เดี๋ยวเนาะ ตัดไปเลยเนาะมาเนาะ
นุ่งไทยนะ ย่างตอน
เอาตาแล้ว
ย่างออกพรรษาเออย่างเออย่างย่างตอนออกพรรษา
ย่างองศา
อ่า
เข้าองศากิน
เข้าพรรษาว่าต้องมีสักวันอ่ะ
เออ
นอนเนี่ยข้างถนนก็มีอ่ะ ทำแค่น่ะ
ได้มื้อเหลือกัน
เห็นว่าคนคนนี้บ่เอามั่วพวก เอาเพื่อนเอาฝูง
ได้มื้อเหลือกันล่ะ คนย่างเข้าองศามันย่างองศา
สามเดือนนี่มันตึงย่างสักวันอ่ะ
อืม ย่างกันปีนบ่ คนย่างเข้า
เมานอนเหี่ยข้างถนนก็มีอ่ะ
<laughs> คนย่างเข้ามันย่างออก
อ๋อ
นอนตามศาลาวัดก็มีอ่ะ
<laughs> มันเนี่ยแปลกมือว่ะ
ออกมันซาปั๊บกินปั๊บเลยอ่ะ
อ๋อ
สามเดือนนี่มันแทบจะไม่ยากการเลยนะ
อืม เอาอยู่วันค่ำไง
เมามันเข้ามา คุณจะอีกก็มีเนาะ
พอเอา พอเข้าพรรษาแล้ว
ปัดฮะ
คนออกแล้วมันคือกินนี่ อืม
กล่องนี้ได้นักอยู่นะนี่เนี่ยกล่องนี้ใหญ่
งูจะสีแล้วตรงนี้
ฮะ
งูจะสีแล้ว
เขาถึงแล้ววันนี้ เขาก็แล้วเขาไปคนหนึ่งเนาะ
คือเขา
ดีดีแล้วก่อนห้าโมงหมู ประมาณหกโมงไป กะเลยเนี่ย หกโมงแล้วก็เด่น มีกองมีเขา
เย้
ดีบ่ดีบ่หอดซ้ำนะ ก็ถึงหรอกมา
แค่สี่โมงเนี่ย
อืมครับ บ่ายโมงเนาะ
อืม
บ่ายโมงอ่ะ
เดินบ่าย
ผมขอไปตีกูเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเขาแล้วนะเขาไปเลย
เขาเขาเป่าเยอะนี่
เอาอย่างเดียวเนาะเขาก็ไป ประมาณสามสี่โมงเนาะ ทุกเนาะ
ที่ปีเข้ามาเป็นข้างบนไปเจ็ดที่โอ้บทตันอะไรวันนี้
ไหนวะ
ที่เอพี่ตายเมียไอ้มัน
อ๋อจ้ะ
เขาบอกไปเจ็ดเทหน้าบ้านโอ้บทตันอย่างนี้ เขา
โง่โตโง่โตจ้ะ
ผมผมได้เนาะ ผมเปิดเนี่ยการนี่
อืม
นี่บอกเขาลงหน้าว่าลำได้หรอ อ๋อเลยฝั่งเอาแผ่นขึ้นแล้ว
บอกล่วงหน้าสักวัน นี่มันเนาะ
เพราะว่าผมบอกข้างหน้าพุทธปุ่นได้ไง
เราต้องบอกไว้ก่อน
ครับ เขาพัก พักกำ
ไปพักมันช่วยกันเนี่ย
ไปกิน
ที่ตรงนั้นก็แล้วเราก็ เขาคนละกองสองกองแล้วก็ทุบเลย
หนึ่งที่กองพุ่น พุ่นนี้กูหนึ่งยะ
คู่ไป
สามกองข้าวเจ้าอ่ะ
สามกองเขาเจ้าคู่ไปสองคู่ คู่ไป
เนี่ยเดี๋ยวเขาต่ำนี่ ต่ำนี่เหกู ลงพุ่นเหกูเลยกองนี่ฮะแต่เขามันจะซ้ำ ทางชิดมันมีเบอร์สี่ขึ้นตัวเอง สี่ฝ่ายไม่มีเลย นี่ ทางชิด เบอร์สี่ฝ่ายไม่มี
เราก็เคยไปยิงเป็น
บักเคยหันไปนะ
ไป
เจ๊งเจ๊กก็สี่ศูนย์เนาะ สี่ศูนย์นี่มีอยู่ แต่สี่ขึ้นมี เจ๊หันแต่ เกี่ยงก็ไปนานไปก็ ไหนสี่เจ็ดเหรอโอ้ย